สวัสดีฉันคือเมเกียม สวัสดีฉันคือสมพงษ์และวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดี เราจะมาเล่นเป่ายิ่งฉุบ ใครแพ้ต้องโดนลงโทษ หมายถึงใครแพ้เยอะสุดนะ เออ ใช่ ใครแพ้เยอะสุด ใครแพ้เยอะสุดคนนั้นต้องโดนตบหัว อ้าว นายบอกไปแล้วนี่ อ้าว ลืมโทษครับ มาเป่ายิงฉุบกันเถอะ ยิงยิงเยอะปากกระเป๋ายิงฉุบ จบ ฉันออกกรรไกร ฉันออกค้อน ฮ่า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 เนี่ยแพ้แล้ว เฮ้ย นะ คนต้องโดนลงโทษ นี่เนี่ย โอ้ย แรงใช้ได้ อย่ายิง อย่าปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉันออกกระดาษ ฉันออกค้อน โน นายต้องโดนลงโทษ ป๊าบ อย่ายิง อย่าปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ ฉันออกค้อน ฉันก็ออกค้อน อ้าว เอาเสมอ อย่ายิง อย่าปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ ฉันออกกรรไกร ฉันออกกระดาษ เย้ ฉันแพ้ ฉันชนะ โอ้ย ฉันโดนหลายรอบแล้วนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะฆ่าแก เอ้ย อะ อ้าว ใครหยุดเวลานี่ ฉันคือผู้หยุดเวลานั่นเอง ฉันคือผู้หยุดเวลา และฉันจะมาฆ่าแก เออ ขอเอาพลังมาแบบ เฮ้ย ขอพลังหน่อย โอเค อย่าให้พลัง โอเค ตามมาพลังมาแล้ว ฉันจะฆ่าแกเจ้าเมเกียม มือดำดำดำ มือดำดำ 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 มือดำ อ้าว ตายทั้งสมพงษ์ ตายทั้งเมเกียม อ้าว จบ หมดเลย